อ่าสิอ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องเกษตรคิดว่าได้มายามพี่บ้านน้องอยู่ทางบ้านทางอำเภอกุมภาวะจากบ้านหยังบ่
นะครับ ครับ นะครับ
แต่ว่าบัดนี้เลยมาเห็นฟาร์มหมูหนูเพิ่น
บ้านโนน บ้านโนนสิมา
ครับผมเป็นธุรกิจที่น่าสนใจเนาะ
เออเป็นธุรกิจที่น่าสนใจของบ้านบ้านพ่อหยังก็ครับ
บ้าน
บ้านพ่อนนท์
พ่อนนท์
บ้านพ่อนนท์
นะครับผม
บ้านโนนสิมา
บ้านโนนสิมมา
บ้านโนนสิมาเลย
หมู่แปด
หมู่แปด
อ่า ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งธุรกิจ อ่า อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังครับพ่อเลี้ยงหนูอิหยังก่อครับ
เรื่องหนูพุกใหญ่
หนูพุกใหญ่นะครับ
หนูพุกใหญ่หรือว่าหนูหน้าใหญ่
ครับหนูพุกใหญ่ หนูพุก
อ่าเพราะว่าธุรกิจนี้เริ่ม
อ่าอันนี้
เริ่มสิ เริ่มสิมีคนเฮ็ดหลายนะครับ แล้วก็รายได้ดีนะครับ
เออ
เริ่มมีคนเฮ็ดหลายแล้ว
อ่า
รายได้ก็เริ่มเริ่ม
อ่าเดี๋ยวขอ
นี่
นั่นอยู่
ขอเบิ่งนะครับพ่อเป็นจั่งใดครับ
ครับ
เอออ่านี่นี่อ่าเอามามานั่น
อันนี้ นี่กำลังมีลูก
อ๋อ นี่ครับ
นี่กำลังมีลูก นี่
อืม
ของพ่อเลี้ยงประมาณจักบ่อครับอยู่นี่
อยู่นี่ก็มีอยู่สิบสิบแปดบ่อบ่
อ่า
แล้วก็มีบ่อ
สิบแปดบ่อ
บ่อ่า
ใหญ่
อา
นี่
อันนี้ก็อีกนี่กำลัง
จังหนึ่ง
อ๋อ
รุ่น
นี่รุ่นหนึ่งนี่เห็นนี่
นี่กำลังรุ่น
เห็นบ่
เราเลี้ยงจักเดือนครับถึงจะได้ขายครับ ใน อ่า หนูพุกนี่
คันพูดถึงอีหลีก็ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือน
สามเดือนถึงสี่เดือนนะครับ
สามเดือนถึงสี่เดือนอ่าเข้ามาข้างในพี่เข้ามาข้างในพี่พี่
ครับผม นี่นะครับ
พี่
นี่นะ
ตัวนี้ก็มีลูกน้อยๆกำลังมีนั่นอยู่เดี๋ยว
นี่ นี่นี่
ครับ
งับ
เปิด
อา
เบิ่งว่า
นี่
มันลูกมันหลายอะเห็นไหมครับลูกมัน
ครับผม
อืม
ลูกมัน
อ๋อ นี่ครับ
เนี่ยลูกมัน
ส่วนหลายนี่ เอ่อ เวลาเราขายนี่สิมีคนมารับหรือว่าตลาด อ่า เขาสิมารับหรือว่าเราเอาไปส่งขายตามหม้องครับ หรือจั่งใดครับพ่อ
เดี๋ยวตอนนี้ตลาดเห็นเขาพูดกันนะเนาะเขาว่ามีหลายเนี่ยให้โทรไปหาเขาได้เลย
อ๋อ
เขาต้องการหลายอยู่
คือต้องการหลายมันต้อง
แต่ครับ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นบ้านเราตอนนี้มันต้องขายตามหมู่บ้านนี่แหละ
อ๋อ
เออ
คือ
ครับ
เขามาจากกรุงเทพแน่มาอย่างแน่นี่ก็
ได้โตละจักบาทครับพ่อหนูเลี้ยงนี่
ก็อยู่ประมาณร้อยยี่สิบบาทต่อตัว
ร้อยยี่สิบบาทต่อโตหมดนี่นี่จัก
คือโลโลละสองร้อย
อ๋อ
โล
โล
ที่เขาขายกัน
ละสองร้อย
ครับผม โลละสองร้อยนะครับ โลละสองร้อย
โลละสองร้อย
บาง บางโตบ่ถึงโลก็ร้อย อ่า หกสิบเนาะครับ
ครับประมาณประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเนาะพ่อเนาะประมาณนี้ อ่า อยู่นี่นี่ครับมีจักบ่อครับพ่อนี่
ตรงนี้มีอยู่ในทั้งหมดสิบแปดบ่อ
มีสิบแปดบ่อแล้วก็หนึ่งบ่อใหญ่นะครับ
ครับ แล้วก็บ่อใหญ่นี่มันเป็นสองเป็นสองล็อกมันเบิ่งตรงนี้ครับ
ครับผม สิบแปดบ่อ มีประมาณจักโตพ่อตอนนี้
ไอ้นี่มันมีบ่อละสามก็มีพอพันนะ
ครับผม
แม่หนึ่งพอสอง
อืม
แล้วก็ลูกมันเอียงเฮามันออกมาเฮาก็บ่ได้แยก
ครับ
อ่า
คือจะพอมันโตมาประมาณสักเดือนประมาณเดือนหนึงเนี่ยเดี๋ยวจะออกมา
อ่านี่ นี่มันลง
มาไว้นี่เลยครับ
ครับผม
นี่
นี่คือจุดเอามาไว้
นี่จุดพักพิงที่อนุบาลช่วงหนึ่งอีก
จุดพักที่ว่าเฮาออกมาอนุบาล
อันนี้อนุบาลเนาะ
เออ อ่าอันนี้อนุบาล
ครับอนุบาลไว้ นี่
อ่า
ครับผม
อนุบาล
เออพุ่นน่ะนอดกอกกันโจโกอยู่พุ่น
นี่อนุบาล
อืมอนุบาล
ครับ
อ่าอันบ่อนั้นเตรียมที่สิพร้อมที่สิขาย
ที่ตัวนี้ อันนี้พอที่จะขายได้แล้ว
อ๋ออันนี้บ่ขายครับ
อันนี้
ครับอันนี้เนี่ย
เอออันนี้บ่
อ๋อ
พอจะขายได้แล้ว
นี่นะครับเบิ่งครับ โตหนึ่งนี่ประมาณถึงโลบ่พ่อหรือว่ามันแล้วแต่โต
บ่ถึงครับบ่ถึงประมาณ
ประมาณจักขีดครับ
ประมาณ
แต่นี่บ่ได้สั่งเบิ่งน่าจะประมาณสักหกขีดเนาะ
ห้าหกขีดหกขีดเจ็ดขีดอ่า
โอ้หกขีดเนาะ
หกเจ็ดขีดได้
อ่า
โลละสองร้อยขีดละยี่สิบบาทเนาะ
เออขีดละยี่สิบบาทเออ
ครับ
อ๋อ
นี่ครับทั้งนี้แหละ
เออ
ครับผม อ่า ตรงอาหารนี่เราให้อิหยังกินพ่อครับ
อาหารคือมีอาหารกับอาหารหมู
ครับผม อาหารหมูอ๋อ
ห้ำแล้วก็ห้ำแล้วก็ข้าวปลาย
คือเราสามารถให้แบบเดียวกับอาหารหมูได้แม่นบ่ครับ
คือเราจะตักใส่เนี่ยครับ มันจะมีที่รองรับของมันอยู่ ให้แบบไอ้อาหารหมูเราไล่ได้ ธรรมดา มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ว่า
อืม
ตัวใหญ่นิดนึง
ครับผมอ๋อ
ตัวนี้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ครับเป็นตัวใหญ่
อ๋อ หนูนี่เราไปซื้อมาจากไสพ่อ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่
อันนี้ก็ฟาร์ม
อ๋อเขาเจ้าก็สิมีฟาร์มเขาเจ้าเลี้ยงอีกจั่งทีหนึ่งแม่นบ่ครับ
ฟาร์มของ ครับผมมีฟาร์มของเขาอีกเทื่อหนึ่งเขาก็ซื้อของเขามา
โอ้ นี่โตใหญ่คัก
อืม ครับ
ป๊าดโถ
ครับ
นะครับ โดย โดยเฉลี่ยนี่รายได้นี่ประมาณเท่าใดครับ ซุมเขาเจ้าเฮ็ดมาก่อนจั่งซี้
ที่เคยถามเขานะเขาก็ว่าประมาณเดือนหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นได้
ครับผม จักบ่อครับพ่อเดือนหนึ่งสอง
บ่อบ่อของเขาอยู่ประมาณยี่สิบบ่อนี่แหละ
ยี่สิบบ่อนะครับ ยี่สิบบ่อสองหมื่น
ครับ
ต่อบ่อหนึ่งนี่เราเลี้ยงได้จักตัวพ่อบ่อหนึ่ง
นี่แหละครับ คือพ่อพันธุ์ผมจะเลี้ยงไว้ คือหมายถึงว่าแม่
อ๋อ ครับ
แม่นี่สองพ่อหนึ่งต่อบ่อหนึ่งจะให้ดีนี่นะครับ ตัวนี้แหละ
อ๋อ อันนี้อันนี้เป็น
อันนี้
อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่นบ่ครับ
ครับนี่กำลังเห็นไหมกำลังมีลูกนะครับ
อ๋อแล้วแล้วซุมบ่อขายนี่บ่อใดครับพ่อ
อันนี้ออกลูกมา นี่แหละบ่อที่
อ๋อ อ๋อ อันนี้ต้องเข้าใจกันนะครับว่าไอ้เนี่ยที่เป็นบ่อนี่ก็คือบ่อเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
บ่เลี้ยงบ่พักครับบ่บ่เลี้ยงบ่บ่เลี้ยงไอ้พันธุ์
เออมาพัก
เออ เลี้ยงพันธุ์นะครับ
คือพอมาพัก
เออมาพัก
ไอ้คือ
แล้ว
แล้วก็
พอประมาณเดือน
มาพัก
เตรียมออกขาย
หนึ่งเดือนหนึ่งนี่เราจะออกมาไว้ขาย
ครับเออ
เออ
เอามาเตรียมว่าเลี้ยงให้มันใหญ่ขุนให้มันใหญ่นะครับ
อ๋อ ครับผม
เราขุนให้ใหญ่พอใหญ่เสร็จแล้วเราก็แยกออกมา
อืม แล้วก็มาไว้บ่อนี้อีก
แยกออกมาไว้อีกบ่อหนึ่ง
ครับผม
สำหรับว่าลูกค้ามาก็จับให้เขาได้
อ๋อ ระยะเวลาต่อเดือนนี่ครับที่เฮ็ดให้หนูมันใหญ่สามารถขายได้นี่ประมาณจักเดือนครับพ่อ
ตั้งแต่ที่เอามาเริ่มครั้งแรกเลยนะมันอยู่สี่เดือน
สี่เดือนแม่นบ่
ผมซื้อลูกเขามานะ
ครับผม
ตัวละแปดสิบบาท
อ๋อ
ซื้อมาทีนี้เราเอามาเพาะจนกว่ามันสิใหญ่ขึ้นมาจะผสมพันธุ์ได้หยังได้
อืม ครับ ก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนแม่นบ่ครับ
แล้ว อ่า
ครับผมสี่เดือน
สี่สามสี่ สามถึงสี่เดือนนะครับ
ครับสี่เดือน
พอมันอยู่ตัวแล้วนี่เราจะมีรายได้ประมาณถ้ายี่สิบบ่อสิอยู่ประมาณสองหมื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สองหมื่น เอาง่ายง่ายว่าหมื่นห้าถึงสองหมื่นครับ อยู่กับบ้านแล้วก็ มัน มันได้เลี้ยงยากบ่พ่อ ได้ระวังโรคระวังหยังบ่ครับในส่วนนี้
แต่โรคมันนี่สำคัญที่สุดคือความสะอาด
อ๋อ ความสะอาด
คือเราเฮ็ดความสะอาดให้มันบ่บ่ให้สะอาดรถไอ้หนูจะจะบ่ค่อยเป็นโรคเป็นหยังเดะ
อ๋อ ต้อง ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดหรือว่าให้มันแบบอยู่จั่งซี้ตลอดพ่อ
บางคนนะครับบางคนเขาจะอาบน้ำให้มันพร้อมเขาจะทาแชมพูสระให้มันอาบน้ำให้มัน
ครับ อ๋อ อ๋อ
พอทำความสะอาดบ่ดีๆจะเอาปูนขาวเนี่ยปูนปูนขาวตัวเนี้ย
ครับ อ๋อ
เนี่ยปูนตัวนี้โรยมัน
ครับผม
อ่า
โรยโรยโรยแน่น่ะมันอีกเที่ยหนึ่งแล้วอันนี้คืออาหารมัน
อ๋อ โอ้ย ครับ อ่า เดี๋ยวให้เบิ่งอาหารนะครับ
อาหารที่ผมที่ผมให้นะส่วนมากผมให้ข้าวโพดเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ไอ้อาหาร อันนี้คืออาหารกบ
อืม
กบนะครับ อาหารกบ แล้วที่นี่ผมจะเทใส่นี่ไว้ นี่คืออาหารของมัน
ครับ อ๋อ มีบ่อเป็น เป็นบ่อ
นี่ครับ อาหาร
อืม
เฮ็ดไว้จั่งซี้แหละ
อ๋อผสมกันแม่นบ่ครับพ่ออ๋อ
ผสมกันไว้
อ่า
นะครับ
เวลา
เราต้องให้เช้าแลงบ่ครับหรือว่าให้
ผมจะให้ช่วงยามมื้อแลงอย่างเดียว
อ๋อ ยามมื้อแลงอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
ครับ ให้ยามมื้อแลงอย่างเดียว
ต้นทุนอาหารนี่เปลืองบ่พ่อต่อเดือนนี่
โอ้เปลืองอยู่เด้อ สอบหนึ่งก็อยู่ไอ้สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยหกสิบ
ครับ แล้วก็รำอีกแม่นบ่ครับพ่อ
ห้ามอีกห้ามอีกเราซื้อมาเป็น เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นหมื่นบ่
ครับ
นะครับ เป็นหมื่น หมื่นหนึ่งก็
หมื่นหนึ่งก็คือสิบสองกิโล
ครับ
ประมาณจัก
ซื้อมา
จักบาทครับพ่อต่อเดือนนี่ที่เป็นราย ที่เป็นค่าอาหาร
อาหาร อาหารมันบ่
ครับผม
มันเดือนหนึ่งมันสองกระสอบ สองกระสอบประมาณแปด เก้าร้อย ประมาณพันห้า
อืม
ต่อเดือน
พันห้าต่อเดือนนะครับ
ครับ
พันห้าต่อเดือนแล้วตัวบ่อนี่ครับเราลงทุนเท่าใดครับพ่อ
อาหาร
เฮ็ดบ่อเฮ็ดหยังจั่งซี้
เฮ็ดบ่อ บ่อนี่เราซื้อมาร้อยสามสิบ
ครับ
คือตัวเนี้ย
ตัวบวก
เฉพาะตัวนี้
ครับ
ร้อยสามสิบ สองบ่อก็
อ่า
ครับ
ร้อยสามสิบ
ครับผมแล้วก็
อ่าเฮาสิใส่จับ
เป็นสองร้อยหกสิบคูณสิบแปดนะครับ แล้วก็คูณบ่อใหญ่อีก
ครับ คูณบ่อใหญ่อีก
ก็ประมาณเท่าใดพ่อ สองร้อยหกสิบคูณสิบแปด
ที่ผมลงทุนไปก็เกือบหมื่นแล้วล่ะ
หมื่น
อ่า
บ่ทันถึงครับ
หนึ่งนะครับ
เกือบหมื่นแล้ว
กับหมื่น
คูณอีกบ่อหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
แล้วก็สิมาเฮ็ดโรงเรียนเฮ็ดหยังให้สะสมอีก
อ๋อแล้วก็บ่อหนึ่งอยู่ ครับผม
มองหันแม่น
บ่แม่นครับ
แม่น
ผมว่าเนี่ยต่อไปว่าสิรื้อตรงนี้ออกนะ
โอ้ลื้อโตสางเขา
อ๋อ
ครับว่าจะรื้อ
นี่เอาที่ใกล้ออกออก
ว่าจะรื้อตรงนี้ออก
ครับผม
แล้วก็จะเทพื้น
เนี่ย
แล้วก็จะเฮ็ดโครงหลังคาออกมา
เออ
แล้วตัวนี้ออกก็เฮ็ดบ่อ
อา
เอาบ่อพวกนี้ไปไว้ ถัดบ่ออีกเที่ยหนึ่งขยาย
นะครับ ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะครับพ่อ
ตอนนี้ก็ครับ ตอนนี้กำลังเริ่ม
เนี่ยล่ะ
เริ่ม
ครับผม
พี่น้อง
กันมา
อะ
ผู้ใดสนใจอยากศึกษาในการเลี้ยงหนูเชิญมาติดต่อคุณพ่อนี่เบิง
ครับ
อยู่บ้านโนนสิมาเฮานี่
ครับผม
หมู่แปดเรานี่แหละ
ครับผม หมู่แปดนะครับ
หมู่แปดนี่ เพราะว่านี่สนใจสนใจแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นี่หยังเฮาก็มา
มาได้ มาซื้อได้ครับ
มาซื้อนำเพิ่นได้
ครับ
ครับผม
เออ
ก็
ในเขตอำเภอกุมภาวะหรือสิใกล้เคียงนี่คือว่าโอ้ยใกล้อยู่ตัวนี่แวะมาเบิ่ง
ราคาก็ ครับ
ครับผม
กันหาได้มานี่
ครับ
ครับ
เออ
มาศึกษามาเบิ่งได้
มานี่มาบ้าน
มาซื้อได้
น้อง
มารับซื้อได้หมดนะครับ
มามารับซื้อไปได้เลยพร้อมที่
ครับ มารับซื้อก็ได้ครับ
ครับผม
สิขายได้แล้วเพราะว่าหลายแล้วครับ
พร้อมที่จะขายได้แล้ว เริ่มมีแล้ว
อ้าว
เอา
อันนี้เกษตรคิดว่านะครับ
เกษตรคิดว่าขอฝากพ่อแม่พี่น้องให้ติดตามนะครับเด้อ
ครับ ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีขอบคุณครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ